ป๋าดำรางบัวครับวันนี้ ถึงกลางวันครับ ไม่รู้จะทานอะไร ก็หันมาเห็นครับ ผลิตภัณฑ์จั๊บแม่จ๋านะครับ อาหารกึ่งสำเร็จรูปนะครับที่ทำง่ายๆน่ารับประทานครับเดี๋ยวเรามาลองทำพร้อมๆกันไปกับป๋าดำครับเริ่มต้นจากการ ตั้งน้ำนะครับให้เดือดนะครับ แล้วเราก็ใส่ เส้น ครับ นำเส้นจั๊บแม่จ๋าออกมาจากซองครับนะครับแล้วก็ ใส่ลงไปใน นะครับเตาที่เราต้มน้ำเดือดนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ เป็นเส้นสดสำเร็จรูปนะครับที่ ทำมาให้เราพร้อมนะครับที่เราจะได้ปรุงกันง่ายๆนะครับ แล้วเราก็หาเครื่องนะครับมาใส่เพื่อเพิ่มนะครับวิตามินให้กับร่างกายไม่ว่าจะเป็น กุ้งแห้งนะครับ นะ หมูยออันนี้เป็นหมูยอจากอุบลเลยนะครับ จะเป็นไข่ไก่สักฟองหนึ่งนะครับ แล้วก็ ผักโรยหน้าสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้ มีความสวยงามนะครับนะ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เราต้มเส้นจนเส้น จะสุกแล้วนะครับเราก็ใส่นะครับหมูยอลงไป นะครับ นะใส่กุ้งแห้งลงไป นะครับและที่สำคัญครับในซองนะครับ ในซองของ จั๊บแม่จ๋านั้นมีเครื่องปรุงสำเร็จรูปมาให้นะครับอันนี้เป็น นะครับหมูยออบแห้งนะครับใส่ไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นพริกทอดนะครับ นะที่ทาง ใส่มาให้แล้วนะครับในซองเลยนะครับ อันนี้เป็น หอมเจียวนะครับหอมเจียวเพื่อความหอมนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับเป็น เครื่องปรุงนะครับ มีเครื่องปรุงให้สำเร็จรูปเลยนะครับเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไป อันนี้เครื่องปรุงนี้แล้วแต่ ก็ถ้าชอบรสจัดก็ใส่ลงไปหมดเลยนะครับแล้วก็คนให้เข้ากันสักนิดหนึ่ง นะครับแล้ว นะครับ ก่อนจะยกขึ้นนะครับใส่ไข่ลงไปนะถ้าชอบสุกมากก็ทิ้งไว้นาน นะครับนะ ครับ หลังจากเสร็จแล้วตักใส่ถ้วยครับ โรยด้วยผักเขียวๆ สักนิดหนึ่งนะครับ นะ เดี๋ยวถ้าชอบรสเปรี้ยวนะครับ บีบมะนาวสักหน่อยนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ กับการทำนะครับ จั๊บแม่จ๋าทานในมื้อกลางวัน เป็นการทำที่ง่ายๆ สะดวกสบายนะครับ จั๊บแม่จ๋านะครับ ครับผม ใครสนใจสั่งซื้อนะครับ จั๊บแม่จ๋า เข้าไปที่ Facebook นะครับ จั๊บจ๋าปาแปงปอ นะครับ หรือโทรที่ 0881354914 นะครับ สั่งซื้อได้โดยตรงเลยครับ แล้วมาอร่อยพร้อมกันกับป๋าดำรางบัว สวัสดีครับ
กับในป้อมทหาร